วัตถุมงคลค้าขายร่ำรวย พญาต่อเงินต่อทองศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลความสำเร็จ ความสมหวังดังใจนึก พุทธคุณเด่นในเรื่องโชคลาภ ค้าขายดีมีกำไร ลูกค้าเข้าร้าน เจรจาติดต่อ การงานเป็นผลสำเร็จ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก อาจนำคุณวิเศษเหล่านี้ เป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่ก็สามารถเป็นประจักษ์ได้ ต่อเมื่อมีความศรัทธาในเครื่องรางพญาต่อเงินต่อทอง และครูบาอาจารย์ผู้ปลุกเสกอย่างแน่วแน่ อำนาจคุณวิเศษข้างต้นนี้ แม้ว่าจะดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อสักหน่อย แต่เรื่องทำนองอย่างนี้ เรียกได้ว่าใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ไม่น้อยที่เชื่อแล้วก็สามารถประจักษ์ได้ตามใจตนที่สำคัญ ผู้ที่ศรัทธาบูชาจะต้องมีความแน่วแน่อย่างมั่นคง